ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม คืนสิทธิ์ให้สามารถสมรสกับเพศเดียวกันได้ พร้อมรับสิทธิ์ในฐานะคู่สมรส ส่งต่อให้วุฒิสภาพิจารณาต่อค่ะที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หรือกฎหมายสมรสเท่าเทียม ในวาระสองและสาม ตามที่คณะกรรมาธิการพิจารณาแล้วเสร็จ โดยสาระสำคัญในกฎหมายสมรสเท่าเทียมนั้น เป็นการคืนสิทธิ์ให้แก่บุคคลค่ะ อาทิ การแก้ไขคำว่า ชายหญิง สามีภรรยาเป็นคำว่า บุคคล ผู้มั่น ผู้รับมั่น และคู่สมรส เพื่อให้มีความหมายครอบคลุมคู่มั่น หรือคู่สมรส ไม่ว่าจะมีเพศใดก็ตามค่ะโดยบุคคลสามารถมั่นกันได้ เมื่อบุคคลทั้งสองฝ่ายมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ ซึ่งการมั่นจะสมบูรณ์ เมื่อฝ่ายผู้มั่นได้ส่งมอบ หรือโอนทรัพย์สินให้แก่ผู้รับมั่น และหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญา ให้มีสิทธิ์เรียกรับผิดใช้ค่าทดแทน และหากผู้รับมั่นเป็นฝ่ายผิดสัญญา ให้คืนของมั่นแก่ผู้มั่นด้วยค่ะขณะที่การสมรสนะคะจะกระทำได้เมื่อบุคคลทั้งสองฝ่ายมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ เว้นแต่ในกรณีที่มีเหตุอันสมควร ศาลอาจอนุญาตให้ทำการสมรสกันก่อนได้ค่ะ พร้อมห้ามการสมรสในกรณีที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นบุคคลวิกลจริต หรือเป็นคนไร้ความสามารถ หรือสืบสายโลหิตเดียวกัน และไม่สามารถสมรสซ้อนกับบุคคลอื่นได้ค่ะรวมไปถึงการหย่าจะสมบูรณ์เมื่อคู่สมรสได้จดทะเบียนหย่า ซึ่งเหตุฟ้องหย่า เช่น มีชู้ร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นประจำ คู่สมรสประพฤติชั่วทำร้ายร่างกายและจิตใจ จงใจทิ้งร้างอีกฝ่ายกว่า หนึ่ง ปีค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีการเพิ่มเหตุเรียกค่าทดแทน และเหตุฟ้องหย่าให้ครอบคลุมกรณีคู่มั่นหรือคู่สมรสฝ่ายหนึ่ง ไปมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นไม่ว่าเพศใด พร้อมแก้ไขเงื่อนระยะเวลาการสมรสใหม่ ในกรณีที่หญิงมีชายเป็นผู้สมรสเดิม และจะสมรสกับชายใหม่เท่ากัน เพื่อป้องกันกรณีที่มีครรภ์จากชายเดิมติดมาด้วยค่ะรวมไปถึงการเพิ่มเหตุการณ์ฟ้องหย่าให้สอดคล้องกับความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรสเพศเดียวกันค่ะ เช่น มีชู้ร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นประจำค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ กรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่มาจากภาคประชาชน ยังได้เสนอขอให้บัญญัติเพิ่มคำว่า บุพการีลำดับแรก ที่ทำหน้าที่เสมือนมารดาบิดา เพื่อให้เกิดคำกลางๆลงในร่างกฎหมายแทนบิดามารดา รองรับความสมบูรณ์ของครอบครัวให้คู่สมรสเพศเดียวกัน แต่กรรมาธิการเสียงข้างมากค่ะได้ชี้แจงว่าการกำหนดบุพการีลำดับแรกเป็นคำใหม่ที่ไม่เคยบัญญัติในกฎหมายและไม่มีการให้คำนิยามจึงอาจเกิดผลกระทบในการบังคับใช้ได้จึงเป็นเรื่องที่น่ากังวลที่จะกระทบต่อกฎหมายทั้งหมดของประเทศค่ะซึ่งที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรจึงมีมติเสียงข้างมากเห็นชอบตามการปรับแก้ของกรรมาธิการเสียงข้างมากค่ะทั้งนี้ค่ะเมื่อบุคคลสองคนไม่ว่าจะเพศเดียวกันหรือต่างเพศกันจดทะเบียนสมรสร่วมกันแล้วก็จะมีสถานะคู่สมรสค่ะดังนั้นจะไปเข้าเงื่อนไขในกฎหมายอื่นๆที่รับรองสิทธิประโยชน์ของคู่สมรสค่ะเช่นสิทธิจัดการทรัพย์สินของคู่สมรสสิทธิเป็นผู้จัดการแทนในทางอาญาเช่นเดียวกับสามีภรรยาสิทธิรับมรดกหากอีกฝ่ายเสียชีวิตสิทธิรับบุตรบุญธรรมสิทธิการลงนามยินยอมให้รักษาพยาบาลอีกฝ่ายสิทธิจัดการศพสิทธิได้รับประโยชน์และสวัสดิการจากภาครัฐในฐานะคู่สมรสค่ะเช่นสิทธิประกันสังคมสิทธิเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลรวมถึงคู่สมรสยังสามารถรับบุตรบุญธรรมร่วมกันได้พร้อมรับรองถึงกฎหมายหรือระเบียบข้อบังคับมติคณะรัฐมนตรีใดอ้างถึงสามีภรรยาหรือสามีภรรยาให้ถือว่าอ้างตามคู่สมรสที่จดทะเบียนตามกฎหมายสมรสเท่าเทียมนี้ได้ค่ะส่วนทางด้านนายดานุพรปุณกันประธานคณะกรรมาธิการยืนยันค่ะว่าการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งหรือกฎหมายสมรสเท่าเทียมฉบับนี้ค่ะเป็นการแก้ไขเพื่อทุกคนในประเทศโดยที่คู่สมรสชายหญิงเคยได้รับสิทธิ์อย่างไรก็จะไม่เสียสิทธิ์ตามกฎหมายฉบับนี้และกฎหมายฉบับนี้ค่ะจะคุ้มครองผู้มีความหลากหลายทางเพศและคืนสิทธิ์ให้แก่ผู้มีความหลากหลายทางเพศที่เคยเสียสิทธิ์ไปทั้งการรักษาพยาบาลการลดหย่อนภาษีการลงนามยินยอมให้คู่สมรสเข้าสู่กระบวนการรักษาพยาบาลเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความเท่าเทียมในสังคมไทยค่ะที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่สามในภูมิภาคเอเชียที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมและยังเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่เปิดโอกาสให้คนเพศเดียวกันสมรสกันค่ะหลังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอภิปรายแล้วเสร็จค่ะที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติเสียงข้างมากในวาระสามให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือกฎหมายสมรสเท่าเทียมด้วยคะแนนเสียงสี่ร้อยเสียงต่อสิบเสียงค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช